สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าหายกันไปหลายวันนะเนาะก็ต้องมาตามอัปเดตข่าวกันหน่อยนะครับ ก็เรียกได้ว่าในวันนี้เองเนี่ยก็มีกันอีกข่าวหนึ่งนะครับผมในตอนแรกเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องราวของทีมรวมวายร้ายไปแล้วถูกไหมนั่นก็คือ Thunderbolt นั่นเองนะครับในวันนี้เองเนี่ยเราอยากจะเอาขั้วตรงข้ามของความเป็นวายร้ายเนี่ยมาเล่ากันบ้างนะครับผมฮีโร่ที่เรียกได้ว่าตรงฉินที่สุดใน <laughs> Avenger เลยก็ได้นะครับโอ้โหตรงแนวอะไรขนาดนั้นคือเป็นผู้ที่รักความยุติธรรมเป็นอย่างมากเลยนะครับนั่นก็คือตัวของ Captain America นั่นเองหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยกัปตันในตอนนี้เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวของสตีฟโรเจอร์แล้วเนาะมันเป็นตัวของแซมไปแล้วนะครับแต่ที่นี่เองเนี่ยนะครับเราไม่ได้มาพูดถึง Captain America ตัวของแซมแต่อย่างใดนะแต่เราอ่ะจะมาพูดกันถึง Captain America สตีฟโรเจอร์ที่ทุกคนอยากดูนั่นแหละนะครับก็เรียกได้ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับก็ได้มีบทสัมภาษณ์ของคริสอีแวนเนี่ยได้ออกมานะครับผมซึ่งก็ให้สัมภาษณ์กับทาง comic book dot com นะครับเป็นการพูดถึงหนัง Buzz Lightyear นะครับผมก็คือ Lightyear นั่นแหละแล้วก็เรียกได้ว่าในการสัมภาษณ์นี้เนี่ยก็มีการพูดถึงบท Captain America ด้วยว่าเฮ้ยตัวของเขาเองเนี่ยนะครับผมมีโอกาสไหมที่จะกลับมาเป็น Captain America อีกและบอกไว้เลยนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็เคยมีสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้มาแล้วจากของ Deadline อะเนาะว่าแบบเฮ้ยมันมีโอกาสนะที่คริสอีแวนเองอะจะกลับมาเป็น Captain America อีกแต่มันยังไม่ได้เปิดเผยอะไรแล้วทีนี้เนี่ยบทสัมภาษณ์นี้ก็ดูจะช่วยยืนยันให้อีกทีนะครับผมว่าเฮ้ย มันน่าจะมีอะไรน่าสนใจอยู่ในนั้นแล้วก็คิดว่าคริสอีแวนเนี่ยอาจจะมีโอกาสกลับมาเป็น Captain America ได้อีกรอบนั่นเองครับมาฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าโดยคริสอีแวนนะครับผมได้บอกกันเลยว่าโอ้โหการที่เขาเนี่ยได้เป็น Captain America เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่แบบมีความหมายในชีวิตของเขามากเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นสิบปีที่ดีที่สุดในชีวิตการทำงานของเขาเลยนะแล้วก็เรียกได้ว่ามีคนเนี่ยดูจะอยากดูเขากลับมากันเยอะมากๆเลยถูกไหมเขาเองเนี่ยก็ไม่อยากทำให้ใครผิดหวังนะครับผมแต่มันก็เป็นเรื่องยากมากๆที่จะทำแบบนั้นนะซึ่งคริสเองเนี่ยนะครับผมก็ได้บอกว่ามันคงจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับที่ต้องกลับไปแก้ไขหรือทำอะไรบางอย่างกับบทที่เขารักเนี่ยแบบว่าเฮ้ยถ้าแก้ออกออกมาแบบกัปตันมาดูจะจบดีแล้วถูกปะถ้าแบบทำใหม่ออกมาหรือว่าจะเพิ่มเนื้อเรื่องอะไรออกไปเนี่ยแล้วมันแบบไม่ได้ดีเท่าไหร่เนี่ยนะครับผมเขาเองก็ไม่อยากทำนะครับเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเขาจะต้องกลับไปแล้วก็แบบถ้าจะมีบทมาเสนอเนี่ยแล้วแบบอยากให้เขากลับไปเป็นสตีฟโรเจอร์จริงๆเนี่ยเขาก็ดูจะพร้อมกลับไปนะครับผมแต่มันเป็นอะไรที่ยากมากๆนั่นเองคือบทเนี่ยต้องสมบูรณ์แบบมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถามว่าโอกาสกลับมาเนี่ยมีไหมมีนะครับผมแต่เรียกได้ว่าตอนนี้เองอ่ะมันอาจจะน้อยหรือว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการเขียนบทปูบทให้มันเหมาะสมที่จะทำให้แบบเหมือนเรื่องของ Captain America มันยังจบลงได้แบบ perfect สวยงามอยู่เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยมันก็จบลงแบบสวยงามสุดๆแล้วถูกไหมถ้าไปทำอะไรอีกนิดหน่อยแล้วมันพังเนี่ยแบบโอ้โหมันก็คงจะไม่คุ้มอ่ะแบบแค่นี้ก็โอเค perfect อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเองถ้าจะทำอะไรต่อมามันต้องยิ่ง perfect ไปกว่าเดิมซึ่งหลายๆคนเองเนี่ยก็ point out ไปที่อีเวนต์ใหญ่นะครับที่มี Captain America เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแกนหลักเลยก็ว่าได้นั่นก็คืออีเวนต์หลักใน comic นะครับผมนั่นก็คือ Secret Empire นั่นเอง เหตุการณ์ที่ทำให้ Captain America เนี่ยกลายเป็น Hydra นะครับเกิดอะไรขึ้น Captain America Hail Hydra เฉยเลยนะครับแบบไม่ได้ Hail Hydra แบบใน Endgame ด้วยนะแต่ Hail Hydra จริงๆนะครับผมอันนั้นแหละคิดว่าน่าจะเป็นอีเวนต์หลักเลยที่จะสามารถทำให้ตัวของสตีฟโรเจอร์เนี่ยกลับมาได้นะครับผมก็อาจจะเป็นอีเวนต์ใหญ่ใน Captain America อีกครั้งแบบสตีฟโรเจอร์กลับมาเป็นตัวร้ายอะไรแบบนี้นะครับผมเราก็ต้องเจอกับแซมถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยผมก็คิดว่ามันคงน่าดูโคตรๆอ่ะน่าดูสุดๆเลยนะครับผมทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้ละกันนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ